อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีได้กำหนดเป้าหมายร่วมกัน ระหว่าง ส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา ภาคเอกชนและภาคประชาชน
โดยยึดหลักคุณธรรมห้าประการ ประกอบด้วย พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ โดยผู้นำทำก่อนที่บ้านพักของนายอำเภอทั้งในเรื่อง ของการปลูกผัก การเลี้ยงไก่ไข่ ตลอดจนการสร้างความมั่นคงทางอาหาร จากนั้นให้ขยายผลไปทุกหมู่บ้าน การรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ มีการสร้างระเบียบวินัย ให้กับ ฝ่ายปกครองให้เป็นแบบอย่างในการไปตั้งจุดตรวจจุดสกัดในพื้นที่ตรวจยาเสพติด การแข่งขันรถจักรยานยนต์เสียงดัง และบุหรี่ไฟฟ้า ได้น้อมนำ หลักจิตอาสาพระราชทานมาพัฒนาให้ทุกหมู่บ้านชุมชน จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อ เกิดความสวยงาม การสร้างความเข้มแข็งการดูแล ในกลุ่มเด็กวัยเรียนไปเยี่ยมโรงเรียน เพื่อไปสร้างแรงบันดาลใจ การไปสุ่มตรวจการให้ความรู้ในสิ่งผิดกฎหมายทั้งปวง การสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านชุมชน ได้ คิดนโยบายจัดให้มีการออกกำลังกายในหมู่บ้าน และ การแสดงรำ เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคี การดูแลผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาส ในอำเภอร่วมกับทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ออกเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง มอบสิ่งของจำเป็น วัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ ตลอดจนซ่อมแซมบ้านพักอาศัย ในการร่วมกับทางวัดตามหลักบวร ได้จัดกิจกรรมธรรมสัญจร และ กิจกรรมวันสำคัญต่างๆทางศาสนา ในงานรัฐพิธีต่างๆ อำเภอนาดีให้ความสำคัญ ความจงรักภักดีต่อสถาบัน โดยจัดงานรัฐพิธีและ นำพา ประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้กล่าวปฏิญาณตน เป็นข้าราชการที่ดี
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
อำเภอคุณธรรม น้อมนำจิตอาสา พัฒนาคุณภาพชีวิต ทุกช่วงวัย